อะระหัง
สัมมา
สัมมา
สัมพุทโธ ภะคะวา
ภะคะวา
พุทธัง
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 ภะคะวันตัง
ภะวา
ภะคะวันตัง
วันตัง
อภิวาเทมิ
วาเทมิ เยี่ยมอังฟินิเย
สวากขาโต
สวากขาโต
ภะคะวะตา ธัมโม
ภะคะวะตาธัมโม
ธัมมัง นะมัสสามิ
มังคะสามิ
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
โต
ยังไม่เสร็จ ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
พนมมือสิ
สังฆนามามิ
สังฆังนะมามิ ใช่
กับเตียน
อ่ะ ท่องคนเดียว The last time โอเคท่องคนเดียว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทไม่ใช่
พนมมือแล้วก็พูด พุทธัง
พุทธังอะคะวะ
ภะคะวันตัง
ภะคะวะตังอาอาทิวาเทมิไม่จะเอาอยู่มันโอเค
สวากขาโตไง
อืม
มันมันมันสามแถว
อืม
ได้ปะ
อืม
ได้ไหมลูก
ไม่ได้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ จบ